กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านบ้านนอกคอกควายคอฟฟี่ พิกัดร้านอยู่ที่ริมเขื่อนอุบลรัตน์ บ้านแก่งศิลา อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารและร้านกาแฟ บรรยากาศกลางทุ่งนา มองเห็นวิวเขื่อนอุบลรัตน์ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบลูกทุ่ง นั่งทานอาหารแบบสไตล์อีสานในกระท่อม ต้องมาร้านนี้ครับ ก่อนนี้บริเวณนี้เป็นนาข้าวเขียวขจี แต่ตอนนี้น้ำท่วมครับ แต่ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะครับ ได้ทานข้าวเหมือนอยู่แพริมน้ำเลยครับ แต่ในวิกฤตก็ยังมีโอกาสนะครับ บริเวณนี้กลายเป็นมัลดีฟส์ไทยบ้านไปแล้วครับ ก่อนก่อตั้งร้าน เจ้าของร้านเคยจินตนาการไว้ว่า ประมาณ สี่ ปีจะมีครั้งหนึ่งที่จะมีบรรยากาศมัลดีฟส์ไทยบ้านแบบนี้ ใครอยากสัมผัสบรรยากาศแบบมัลดีฟส์อีสาน ช่วงนี้ให้รีบเลยนะครับ เพราะบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ทุกประมาณ สี่ ปีจะมีครั้งหนึ่ง ที่สำคัญอาหารและเครื่องดื่มรสชาติอร่อยถูกปากแน่นอนครับ ส่วนตัวของผมขอชื่นชมในความคิดและไอเดียของทางเจ้าของร้านด้วยนะครับ ที่มองการไกลศึกษาข้อมูลวางแผนไว้ดีมากครับ ด้านบนที่เรามองเห็นก็คือจุดชมวิวหินช้างสี หรือผาหมื่น อุทยานแห่งชาติน้ำพอง ถ้าเรามองลงมาจากด้านบนจะเห็นวิวโดยรอบของเขื่อนอุบลรัตน์อย่างสวยงามเลยครับ นอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ